ลูกที่มีคุณธรรมล้ำพ่อแม่ ลูกงามแท้ตามรอยท่านงานส่งเสริม หรือลูกด้อยคุณค่ามาแต่เดิม โปรดได้เริ่มพัฒนาค่าของตน คุณผู้ชมครับ ในพระพุทธศาสนามีคำสอนแสดงว่า ลูกในโลกนี้มีอยู่3ประเภทครับ ประเภทที่1อภิชาตบุตร ลูกที่เหนือกว่าพ่อเหนือกว่าแม่ ประเภทที่2อนุชาตบุตร ลูกที่ตามรอยพ่อตามรอยแม่ และประเภทที่3อวชาตบุตร ลูกที่ต่ำกว่าพ่อต่ำกว่าแม่ ในเรื่องนี้ เราทั้งหลายก็คงจะเคยเห็นอยู่โดยทั่วไปว่า ลูกบางคนนั้นเกิดมาเพื่อเป็นของขวัญ สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นแก่วงตระกูลนำพาให้พ่อแม่มีความสุขอย่างยิ่ง พ่อแม่ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม แต่ว่าลูกเกิดมาประเสริฐเหลือเกินมีศีลมีธรรมมีสติปัญญานำพาพ่อแม่ให้เป็นผู้มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญานำพาท่านไปสู่เส้นทางสวรรค์เส้นทางที่ดีงาม นี่คือลูกประเภทแรกที่เรียกว่าอภิชาตบุตรเป็นยอดปรารถนาของคนในโลกนี้ ลูกประเภทที่สองที่ว่าเสมอเหมือนหรือตามรอยพ่อตามรอยแม่ก็หมายความว่า พ่อแม่ประพฤติตนอย่างไร หรือมีความมุ่งหมายไปในทิศทางใดลูกก็ประพฤติตนเช่นนั้นมีความมุ่งหมายไปในทิศทางเดียวกันเหมือนพ่อเหมือนแม่เจริญรอยตามทุกประการก็เป็นที่ปรารถนาเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่ดีไม่งามและลูกเจริญรอยตาม ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ประเภทสุดท้ายประเภทที่3อวชาตบุตรลูกที่ต่ำกว่าพ่อต่ำกว่าแม่ หมายถึงพ่อแม่มีศีลมีธรรมมีสติปัญญาแต่ลูกไม่มีสิ่งเหล่านี้ต่ำตม จมลงไปในทางอบาย ซึ่งบางคนนั้นพ่อแม่พยายามที่จะยกขึ้นให้สูงขึ้นโดยการชี้นำบอกกล่าวในเส้นทางความดีงามแต่ลูกไม่สามารถจะเดินเส้นทางสายนั้นได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่ากรรมของเขาพ่อแม่เองต้องใช้คุณธรรมที่เรียกว่าอุเบกขาวางใจให้เป็นกลางด้วยคิดว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน ขอเป็นกำลังใจให้ลูกๆทุกคนพัฒนาตนเป็นอภิชาตบุตรอนุชาตบุตรนะครับ